ต่อมานะคะนี่จะคือหน้าแรกของการไลฟ์สดค่ะหน้าแรกมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปแนะนำให้ดูเลยนะคะหน้าแรกของการไลฟ์สดนะคะตอนแรกนะคะมันจะมีหัวข้อแรกๆเลยนะก็คือเพิ่มชื่อเราสามารถตั้งชื่อได้เลยว่าเราจะตั้งชื่อการไลฟ์สดว่าอะไรนะคะสมมุตินะคะวันนี้จะตั้งว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็รูปภาพเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพ ไลฟ์สดได้นะคะแล้วแต่ว่าใครอยากจะเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ได้เช่นกันในส่วนนี้นะคะก็จะมีคำว่าเพิ่มหัวข้อเนี่ยเพิ่มหัวข้อเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำการไลฟ์เกี่ยวกับอะไรนะคะเราสามารถเพิ่มได้เลยนะคะเพิ่มเป้าหมายคืออะไรเพิ่มเป้าหมายคือเพิ่มในส่วนของตัวของขวัญนะคะว่าเราอยากได้ของขวัญอยากให้ผู้ชมส่งของขวัญอะไรให้เราสามารถเพิ่มเป้าหมายของเราได้เลยนะคะในส่วนต่อไปนะคะตรงนี้เขาจะมีฟังก์ชันที่เขียนว่า pick pick ก็คือสลับกล้องหน้ากับสลับกล้องหลังนะคะตรงนี้แต่งสวยแต่งสวยก็จะเป็นการแต่งหน้าเลยนะทุกคนแอปพลิเคชัน TikTok เนี้ยนะมีความสวยความงามอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องแต่งหน้าทุกคนก็สามารถมาแต่งในแอปได้เลยนะคะในส่วนต่อไปเอฟเฟกนะคะคำว่าเอฟเฟกนะคะตรงนี้นะขออนุญาตนะใส่ ถือกล้องมาที่หน้าตัวเองนะคะตัวเอฟเฟกตรงนี้นะคะจะสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกเป็นความสวยความงามนะคะเราสามารถเลือกเอฟเฟกได้เลยนะคะเอฟเฟกตลกเอฟเฟกสวยนะคะมีให้เลือกหมดเลยนะคะต่อไปนะคะไปดูในส่วนของการตั้งค่า การตั้งค่าทุกคนสามารถเลื่อนดูได้เลยว่าเราจะเปิดการตั้งค่ายังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คร่าวๆแบบคู่คืออะไรแบบคู่คือการไลฟ์สดที่เป็นแบบเห็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันนะคะการแชร์ก็คือสามารถ Copy link นะคะแชร์เข้าไปให้ผู้ชมดูหรืออยากจะแชร์ไลฟ์สดของเราเนี่ยไปที่ใครเราก็สามารถแชร์กันก่อนได้เลยนะคะศูนย์รวมอะไรตรงนี้นะคะจะเป็นศูนย์รวมว่า เรามีอะไรบ้างนะคะมันจะเป็นข้อมูลเชิงลึกข้างในทุกคนสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะต่อไปนะคะกิจกรรมตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นว่ายังไม่มีกิจกรรมเนาะต่อไปการสมัครการติดตามตรงนี้ก็คือจะเป็นการสมัครการติดตามสำหรับ ผู้ชมที่อยากจะมาติดตามเรานะคะสินค้าตรงนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับใครที่จะไลฟ์สดขายของนะตรงคำว่าสินค้าตรงนี้นะเราจะเพิ่มสินค้าในการไลฟ์สดยังไงเพิ่มสินค้าในการไลฟ์สดยังไงอย่างแรกเราจะเพิ่มได้2แบบก็คือเพิ่มจากหน้าไลฟ์ก่อนที่จะไลฟ์กับหลังจากที่เรากดไลค์ไปแล้วเราสามารถเพิ่มสินค้าในตะกร้าก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะคะก่อนที่เราจะไลฟ์นะเราอยากจะขายสินค้านะเราลองกดเพิ่มสินค้าดูนะคะเราอาจจะมีสินค้าอยู่แล้วนะทุกคนอาจจะเลือกมาสมมุตินะคะอยากจะขายมันนะคะเราก็กดเพิ่มไปเลยกดเพิ่มไปปุ๊บนะคะมันก็จะ ขึ้นเพิ่มให้แล้วหรือเราจะยกเลิกเอาออกเราก็สามารถกดเอาออกได้เลยนะคะสมมุติเราเพิ่มไปแล้วอย่างนึงมันก็จะขึ้นมาในหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเราก็สามารถดูได้นะคะต่อไปนะคะโพสต์ก็คือสำหรับให้คนที่มาชมเรานะคะ สามารถเลือกโหวตกันได้นะคะ ว่าอยากจะเอาเป็นโพสอะไรเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ตั้งค่าโพสตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนการโปรโมทนะคะ การโปรโมทนี้คือ จะเป็นส่วนในส่วนของการยิง ad คล้ายๆการยิง ad ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถจิ้มลองโปรโมทได้เลยว่าเราจะเป็นการโปรโมทยังไงนะคะ อยากให้มีการซื้อสินค้าที่มากขึ้นจิ้มไป หรือว่าเราอยากจะให้ผู้ชมไลค์มากขึ้นนะคะ อยากจะให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น เราจิ้มหัวข้อที่เราต้องการได้เลย สมมุติอยากให้การซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าผู้ชมเราจะเป็นแบบตั้งค่าอัตโนมัติ หรือจะเป็นแบบกำหนดเอง ถ้าเป็นแบบกำหนดเองเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกำหนดเองในหมวดของหมวดอะไรนะคะ หมวดการศึกษายานพาหนะแม่และเด็กต่างๆ นานาเราสามารถเลือกได้เลย เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูงบประมาณตรงนี้นะคะเขาจะให้ได้ต่ำสุดนะคะ 140 บาทนะคะ 140 บาท ระยะเวลาในการโปรโมทเราสามารถปรับได้นะคะ สูงสุดถึง 6 ชั่วโมงเลยนะคะ โอ้โห ไปกันเลยนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของการเริ่มต้นไลฟ์สดกันแล้วนะคะ ในส่วนของการเริ่มต้นไลฟ์สดเรากดปุ่มเริ่มไลฟ์ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดปุ่มนั้นแล้วนะ มันจะนับถอยหลัง 3 วิ 3 2 1 นะคะไลฟ์สดก็จะได้ทำการเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าอุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะเราต้องจัดแจงเพิ่มนิดนึงนะ ในส่วนของหน้าอุปกรณ์ไลฟ์สดก็จะมีผู้จัดตรงนี้เราสามารถเชิญให้ผู้จัดเข้ามาร่วมด้วยได้นะคะ หรือจะเป็นแขกรับเชิญนะคะ แขกรับเชิญเราสามารถเชิญให้มาไลฟ์ร่วมกันได้เลยนะคะลงในส่วนของร้านค้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้ามาเพิ่มสินค้าตรงนี้ได้อย่างที่บอกข้างต้นเราสามารถเพิ่มสินค้าในหน้าไลฟ์ได้นะคะ เราก็สามารถกดเข้ามาเลือกสินค้าที่เราจะเพิ่มได้เลย สมมุติว่าเราจะเพิ่มในส่วนของเคสโทรศัพท์มือถือเราเพิ่มเสร็จแล้วเราออกไปหน้าแรกนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อย เราสามารถปักหมุดสินค้าได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการสมัครการติดตาม แล้วก็ปุ่มแชร์สามารถแชร์ไลฟ์ได้ด้วยนะคะ และอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่มของการปรับปรุงตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะคะ แต่งสวยเอฟเฟกต์สติกเกอร์นะคะจะคล้ายๆกับหน้าแรกก่อนขึ้นมาในไลฟ์เลย แล้วก็ต่อไปก็ปุ่มเพิ่มเติมก็จะมีปุ่มเพิ่มเติมให้นะคะเราสามารถเลือกได้ว่าจะกลับกล้องหน้าปิดไมโครโฟนก็ปิดได้นะ หรือว่าจะหยุดไลฟ์ชั่วคราวในกรณีที่มีธุระฉุกเฉินนะคะ เรากดหยุดไลฟ์ชั่วคราวไปมันจะหยุดให้ 5 นาที จะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะไปนู่นไปนั่นไปนี่นะคะ เราสามารถเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะจะไปแวะทำธุระภายใน 5 นาที เมื่อเรากลับมาแล้ว เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะสมมุติว่าใครอยากจะลงไลฟ์นะ เราสามารถกดลงไลฟ์ได้เลยในการลงไลฟ์กดปุ่มขวามือบน แล้วก็กดลงไลฟ์แล้วก็กดจบตอนนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการใช้งานระบบฟังก์ชันไลฟ์สดของแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการไลฟ์สดนะคะของแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ